ขั้นตอนในการมารับบริการแอดมิทหรือนอนโรงพยาบาล กรณีสิทธิรัฐวิสาหกิจ ได้แก่ การไฟฟ้า การประปา การไปรษณีย์ เป็นต้น ในกรณีชำระเงินเอง หนึ่ง กรณีชำระเงินเองแล้วนำไปเบิกที่หน่วยงานต้นสังกัด ต้องชำระค่าห้องและค่าอาหาร วันละ สี่ร้อย บาท ต้องชำระค่าบริการพยาบาล วันละ สามร้อย บาท ชำระค่ารักษาทุก สาม วัน สามารถชำระด้วยเงินสด บัตรเครดิต กรณีที่ต้องชำระ สามร้อย บาทขึ้นไป หรือชำระด้วยอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง เมื่อได้รับคำชี้แจงเบื้องต้นแล้ว ลงลายมือชื่อผู้รับทราบข้อมูล และรอออกเลขที่แอดมิทนอนโรงพยาบาล หลังจากนั้นถือเอกสารทั้งหมดกลับไปพบพยาบาลที่ห้องตรวจเดิม